สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ฝึกบทสนทนาเกี่ยวกับการ เหมือนอวยพรปีใหม่ ไม่ไม่เชิงอวยพรเป็นการสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า ว่าเขาจะพูดกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาฟังตัวอย่าง เจ้าของภาษาก่อน
じゃあ、中野先生、明けましておめでとうございます。
えああ、ジョンさん、明けましておめでとうございますは、A Happy New Year ですけど、いちがつに言います。
え、じゃあ、
じゅうにがつは、良いお年をです。Have a Happy New Year の意味ですよ。
うーん、もう一度言ってください。
良いお年を。
良いお年を。
そうそう。
じゃあ、中野先生、良いお年を。
ジョンさんも良いお年を。
นะคะ มาเริ่มกันเลย ประโยคแรกก็จะพูดว่า จ้า นากาโนะเซนเซ อาเกมาชิตะโอเมเดโตโกไซมัส ก็คือ อาจารย์นากาโนะครับ อามา อาเกมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัส ก็คือเหมือนสวัสดีปีใหม่ เอ อา จอห์นซัง อาเกมาชิตะโอเมเดโตโกไซมัสวะ A Happy New Year ですけどいちがつにいますจะหมายความว่า เอ่อ คุณจอห์นคะ คำว่า อาเกมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัส เนี่ย หมายความว่าสุขสันต์วันปีใหม่ เราจะใช้ในเดือนมกราคม นะคะ เดือนมกราคมก็คือเดือนหนึ่งเนาะ เหมือนถ้าเป็นประเทศไทย เอ่อ ประเทศไทยก็จะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ แต่ประเทศไทยพูดได้ทั้งสวัสดีปีใหม่ก่อนจะปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่ แต่ว่าอันเนี้ย อาเกมาชิเตะโอเมเดโตโกไซมัสเนี่ยเขาให้พูด หลังจากที่ปีใหม่ ไปแล้ว เอ๊ะ จ้า อันนี้คืองงๆสงสัย แต่แปลความหมายได้ว่า อ้าว แล้วผมควรจะพูดว่ายังไงดีครับ จูนิ เกสึวะ โยย โอโตชิโอเดส Have a happy new year no 意味ですよเขาบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมต้องพูดว่า โยอิโอโตชิโอ ซึ่งหมายความว่าขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะ ก็คือเราสามารถพูดได้ตั้งแต่เดือนนี้แล้วเนาะ เดือนธันวาคม คำว่าโยอิโอโตชิโอ โอโตก็คือปีเนาะ ไป อืม โมอิจิโดะอิเตะคุดาไซ อืม รบกวนอาจารย์ช่วยพูดอีกครั้งได้ไหมครับ โมอิจิโดะนี่คืออีกครั้ง นะคะ อิเตะคุดาไซก็คือ กรุณาพูด โยอิโอโตชิโอ ค่ะ ผู้ชายก็จะพูดตามซ้ำ โยอิโอโตชิโอ ไหนพูดสิคะ โซโซ ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง โซโซ เป็นเช่นนั้นแหละ จ้า นากาโนะ เซนเซ โย อิโอโตชิโอ งั้น อาจารย์นากาโนะ โยชิ <laughs> โยอิโอโตชิโอ ครับ จอห์นซังโม โยอิโอโตชิโอ เช่นกันค่ะ คุณจอห์น โยอิโอโตชิโอ เริ่มคล่องแล้ว โอเคนะคะ เราสามารถนำคำพูดนี้ไปพูดกับ เพื่อนๆชาวญี่ปุ่นได้ ก่อนวันปีใหม่ ก่อนวันที่หนึ่ง มกราคมนะคะ ส่วนหลังวันที่หนึ่งมกราคมเราจะพูดว่าอย่างนั้น เดี๋ยวไว้มาติดตามชมคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ มาตาเน่。